ลูกค้าท่านใดใช้กรองเปียกครับ กรุณาล้างบ่อยๆเลยครับ เช็คเลยครับ ยังกับผ่าเค้กกินครับ นี่
วันเกิดครับ
มันเป็นหลุมแล้วครับเนี่ย เคาะไปไม่ออกครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินออกให้ดูครับ ก็มีอันนี้เค้กเอามากินกี่ก้อนดีครับ ทุย นี่ครับ โอ้โห 10 ปีเคยล้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยรถ นี่ครับ กรองเปียกครับ ควรล้างครับ
เปียกก็ปั่นแห้งครับ
มันเป็นเค้กครับ อย่างกับช็อกโกแลตนะครับ โดย ไม่แปลกครับที่เครื่องพังครับ ไม่ได้กรองฝุ่นเลยครับ ฝุ่นเข้าเต็มๆ หนาซะ
ตัวนี้โคตรหนาเลย
กูเคาะไม่ออก มันดูดอยู่แล้ว